ลับ แต่มั่นคง กับการส่งผลของกรรมที่ทำอะไร
ถาม การเรียนศาสนาเปรียบเทียบหรือการพยายามศึกษาเพื่อเลือกศาสนาให้ตัวเองอย่างถูกต้องเหมาะสมนั้น ถือเป็นความผิดไหมครับ
ตอบ การเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองไม่เคยผิดบาปหรอกครับก็คนเราเริ่มต้นจากการไม่รู้ว่าอะไรดีที่สุดแล้วจู่ๆจะให้แน่ใจว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุดโดยไม่ต้องเปรียบเทียบเสียก่อนได้อย่างไร แต่กระนั้นก็ต้องพูดกันตามเนื้อผ้าว่ากันตามหลักความจริง นั่นคือถ้าคุณถือมั่นในศาสนาใดไม่เปลี่ยนแปลง อนาคตหากยังต้องเวียนว่ายตายเกิดไม่เลิกคุณย่อมมีสัญญานำร่องสู่ตระกูลต่อไปที่ศรัทธามั่นคงกับศาสนาเดิมหรือศาสนาแบบเดียวกันอีก การเรียนศาสนาเปรียบเทียบของแต่ละคนนั้นมีหลายเหตุผล และเท่าที่ทราบคือคนเรียนจะเป็นพุทธเสียมากหากนับถือศาสนาอื่นอย่างแน่นแฟ้นอยู่ก่อนมักไม่นึกอยากเรียนหรืออาจถูกห้ามเรียนก็ได้ หากตำราและผู้สอนมีความเป็นกลางเมื่อเรียนแล้วนักเรียนอาจได้ข้อสรุปที่ชัดเจนขึ้น ว่าจะนับถือศาสนาใดให้เหมาะกับอัธยาศัยของตน ถ้าว่าอีกทางหนึ่งเมื่อเรียนแล้วอาจทำให้เชื่อแต่ตัวเองและเห็นการให้ความศรัทธาแบบสุดโต่งกับศาสนาใดศาสนาหนึ่งเป็นการปิดโอกาสและขาดความเป็นตัวของตัวเอง พูดง่ายๆคือเรียนจบปุ๊บจะไม่เชื่อว่าศาสนาไหนดีที่สุดจริงที่สุดหน้าที่ของคนเรียนจบมีแค่ชี้ได้ถูกว่าศาสนาหนึ่งหนึ่งมีข้อดีใดให้ใช้ประโยชน์ได้จริงในโลกปัจจุบันบ้างก็เท่านั้น
อาจลึกลับ แต่มั่นคง กับการส่งผลของกรรมที่ทำอะไร
บทความจาก ฟรีแมกกาซีนออนไลน์ นิตยสารธรรมะใกล้ตัวฉบับที่สิบห้า
ทำดีหรือร้า ย
อ่านและให้ดนตรีประกอบโดยโจโฉ
คือกัน
หรืออนุสรณ์ตรีโสภา
แม้ดวงและดาวจะไม่พราวแสงแม้วันนี้จะอ่อนแรง ด้วยทำดี มืดมน ให้มั่นใจ ว่าสิ่งที่เจอมีเหตุมีผล ให้ยิ้มและสู้อดทน ไม่นานเรื่องร้ายจะผ่านไปหากยังทำดี โอ้โอ้โอ้ หากเป็นคนดี